สวัสดีชาว J-VILLAIN ทุกคนนะคะ
แนะนำตัวให้เรารู้จักเลยครับชื่ออะไรครับ
แพรค่ะ นันทชางสุโชติค่ะ จริงๆ ตอนนี้รับราชการ กระทบหนักมากเหมือนจะเป็นเอาเป็นพูดว่าเป็นตัวแทนด่านแรกแล้วกัน
ครับ
เพราะว่าเราเป็นนักร้อง
ครับ อืม
ก็เป็นกลุ่มของนักดนตรีที่ว่าโดนหยุดงานตั้งแต่ ตั้งแต่แรกเลยที่โควิดเริ่มออกมา ก็คือส่วนตัวเนี่ย ปกติจะมีงานร้องเพลงตามร้านอาหาร ตามอีเวนต์ต่างๆ งานแต่งเนี่ยจะบูมมาก ยิ่งช่วงสิ้นปีเงี้ยนะบูมมากๆแต่ตอนนี้คือ เป็นศูนย์ต้องบอกว่าเป็นศูนย์เลยการรับราชการก็เราก็ได้เงินเดือนถูกไหมคะแต่ว่ามันมันก็คงไม่พออะเพราะว่าคนเราเนี่ยมันต้องมีสักสองสามอาชีพเสริมถึงจะแบบว่าสามารถมีเงินเก็บแล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ก็จะเป็นด่านแรกๆเลยกลุ่มคนแรกๆที่ได้รับผลกระทบหนักๆปรับตัวยังไงตอนแรกกินบุญเก่าอะก็คือเราก็คิดว่าโอเคบอกพี่ๆนักดนตรีว่าอ๋องั้นเราถอนตัวออกจากวงก่อนก็ได้เพราะว่าเราไม่เดือดร้อนช่วงนั้นก็ยังมียังมีเล่นดนตรีบ้างแต่ว่าเขาจะลดลดจำนวนคนในวงลงเราก็เสนอตัวก่อนเลยไม่เป็นไรเรามีงานประจำเรายังมีเงินเก็บจากการรับอีเวนต์เราไม่เดือดร้อนเท่าพี่ๆเราโอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงเวลาปุ๊บมันนานขึ้นระยะเวลาของโลกเนี้ยมันนานขึ้นทำให้เอาจริงๆว่าเงินเก็บถึงมีเยอะแค่ไหนเราต้องใช้ต้องกินทุกวันมันมันก็หมดมันก็เริ่มเป็นศูนย์ก็แรกๆชิวๆตอนเนี้ยยาก
อ่า อืม อืม
พอช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มปรับตัวยากละจริงๆอ่ะเป็นคนชอบชอบแบบว่าไปนั่งตอนแรกเลยไม่ไม่ไม่ดื่มกาแฟเป็นคนดื่มไม่ได้แต่ว่าชอบไปนั่งคาเฟ่เพราะชอบกลิ่นกาแฟ
อืม
แต่ช่วงเนี้ยเริ่มเริ่มดื่มได้แหละพอหัดพอหัดแล้วเรื่อยๆมันก็เลยติดเสพติดเป็นคนชอบเที่ยวเก็บภาพบรรยากาศก็คือชอบเสพบรรยากาศมากกว่าการแต่งตัวเหรอก็แล้วแต่อารมณ์แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแนวแบบว่ากางเกงยีนรองเท้าผ้าใบเน้นรองเท้าผ้าใบไปแบบชิลๆสบายๆหน้าผมบางทีก็ก็แต่งบ้างแต่ส่วนใหญ่จะไม่แต่งจุดเริ่มต้นเลยคืออยากกินโดนัทอยากกินขนมชอบของหวานเป็นคนตัวเล็กที่ชอบกินของหวานมาก
อ่า อืม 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 อืม
แล้วมันก็จะมีผลต่อร่างกายใช่ไหมแบบสุขภาพอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบว่าทำไงดีวะอยากกินขนมแต่ก็ขี้เกียจด้วยความขี้เกียจไปซื้อแล้วก็เป็นคนที่ขี้เกียจทำกับข้าวทุกอย่าง
อืม อืม
ก็เลยลอง search หาในเน็ตดูเออมีสูตรเออลองทำดูก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยลองทำดูแล้วก็กินเองก่อนแล้วก็ให้คนรอบข้างในบ้านชิมอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆชิมเขาบอกโอเคแล้วก็เลยอ่ะงี้ถ้าเรากินได้เพื่อนกินได้ก็ลองลองแบบว่าเปิดรับออเดอร์เล็กๆดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ว่ามีคนสนใจเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคของยุคที่คนน่ะจะเขาเรียกว่าอะไรอะรักสุขภาพ
อืม อืม
มากขึ้นหันมากินคีโต กินคลีนอะไรประมาณนี้เราก็เลยโอเคงั้นเมืองกาญยังยังมีแบบว่าคนที่ทำขนมแบบนี้อาหารแบบนี้เป็นเขาเรียกว่ากลุ่มน้อยอยู่ยังไม่แบบว่าเยอะเราก็ลองทำดู
อืม
อย่างที่แพรบอกสิ่งที่แพรชอบคือการร้องเพลงดนตรีไม่เคยคิดจะจับ กระทะจับเตาจับอะไรทั้งนั้นก็คือไม่คิดว่าตัวเองจะมาทำขนมได้แต่วันหนึ่งที่สถานการณ์มันบีบมันบีบคั้นให้ตัวเราต้องต้องเดินหน้าเราจะนั่งอยู่เฉยๆรอ รออะไร
อืม
ชีวิตเราต้องเดินหน้าต้องกินต้องใช้ทุกวันใช่ไหมคะเราก็เลยคิดว่าอ่ะจุดเริ่มต้นเราคือทำกินเอง
อืม
แล้วมัน work ก็ลองทำขายหลังจากนั้นพอเริ่มทำครั้งแรกเนี่ยสนุก ก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ เราค้นพบว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบบางคนอาจจะมีทุนเยอะ
อืม
สร้างขึ้นมาเยอะบางคนอาจจะมีทุนน้อยสร้างมาทีน้อยอะอย่างตัวตัวเองอย่างที่บอกตอนแรกใช้เงินเก็บ กินมาเรื่อยไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรพอวันหนึ่งมันเหลือน้อยลงน้อยลงแล้วมันมีภาระต้องใช้จ่ายมากขึ้นมันทำให้เราเหลือต้นทุนในการดำรงชีวิตน้อยเราก็เริ่มจาก จากน้อยอะสมมติมีพัน อ่าเป็นทุนห้าร้อยก่อนอ่ะเก็บเก็บห้าใช้ห้าพอได้กำไรมาสักสองสามร้อยเราก็ทบทบไปเรื่อยๆอ่ะประมาณนี้ค่ะก็คืออยากให้แบบว่า
อืม อืม
ทำอะไรก็ได้เริ่มจากเล็กๆไปก่อน ทุกคนอยากมีอยากมีเก็บมีกินมีใช้ทุกคนแต่ว่า อะไรทำให้เราแบบว่ามีชีวิตตอนเนี้ยคิดแค่ว่าวันต่อวัน
อืม อืม
มีเก็บมากก็อันนั้นถือว่าโชคดี
อืม
ประมาณนี้ก็อยากฝากว่า เครียดกันทุกคนแต่อย่าเครียดมาก
อ่าอ่า
หาอะไรหาแนวทางทำได้ค่อยๆทำไปก่อนช่วงนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าจับมือตัวเองไว้ก่อนนะคะให้กำลังใจตัวเองสำคัญที่สุด
อืม